เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่ากำลังป่วยหรือไม่สบายในความฝันมันคงเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่แต่ในชีวิตจริงทำนายว่าช่วงนี้ชีวิตคุณจะหมดเคราะห์หมดโศกจากโรคร้ายที่รุมเร้านอกจากนั้นในระยะนี้เหมาะมากๆหากคิดจะเสี่ยงโชคหรือหากำไรจากการลงทุนต่างๆช่วงนี้หากคิดหวังสิ่งใดจะสมหวังดังที่ตั้งใจ ความรักคนโสดช่วงนี้จะเนื้อหอมและค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามส่วนคนมีคู่คู่ของคุณเหมือนจะรักและเอาใจใส่กันดีแต่ลับหลังก็มีแอบหว่านเสน่ห์ไปทั่วระวังเรื่องมือที่3ที่จะเกิดจากคนใกล้ชิดที่เข้ามาทำให้คู่ของคุณต้องมีปัญหา ดวงการเงินการงานช่วงนี้การเงินดีมีโชคมีลาภเข้ามาโดยเฉพาะหากคิดจะเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะได้แต่ก็ต้องหัดรู้จักอดออมอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอย่าหน้าใหญ่หรือใช้จ่ายเกินตัวการงานใครที่ทำงานประจำอาจไม่สู้ดีนักเพราะจะมีปัญหาให้หนักอกหนักใจจากหัวหน้างานด้านงานอิสระหากใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็สามารถทำได้เพราะอยู่ในช่วงที่ดวงกำลังขึ้น เลขมงคลให้โชค 13 36 93 และ 398
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ